ถูกบ้างผิดบ้าง ถูกมากผิดน้อยถูกน้อยผิดมาก ถูกหมดบ้างผิดหมดบ้าง มันก็เป็นจะเอี้ยเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นนู่นเป็นนี่กันไปหมดทุกๆคนนะ มันก็ เป็นบางคน อย่างที่ที่ไหนอ่ะ สิบปีที่แล้ว ก็เกิดกระแสคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ เออมันก็มีทั้ง ทั้งคนประสบความสำเร็จในธุรกิจ แล้วก็มีคนล้มเหลว มันก็เป็นมาอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติอะไร เพราะฉะนั้น เราอย่าไปวิตกกังวลอะไรจนเกินไป เรามีทุกข์อยู่แล้วก็อย่าไปขยายความทุกข์หรือไปซ้ำเติมตัวของเรา คิดตั้งหลักให้ดีทีเดียว นึกถึงบุญ ทำอย่างที่พระเดชคุณหลวงปู่สอนดิ พระท่านทำเป็นตัวอย่างด้วย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังอาทิตย์ไหนจำไม่ได้แล้วนะ ตอนนั้นเผาหนักกว่านี้เผากันทั้งโลกเลย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าสงครามโลกแปลว่าทั้งโลกแหละทั่วโลก ไม่มีว่างเว้นจากสงครามเลย เศรษฐกิจตอนนั้นยิ่งหนักเข้าไปอีก เยอะแยะ แต่พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเนี่ย ท่านก็เฉยๆนะ ท่านก็ ท่านจะพลิกเศรษฐกิจนะ ท่านจะสั่งแก้ไขโครงการเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ย คือเวลาท่านสั่งงานใน โรงงานทำวิชาเนี่ย ก็จะมีคำอย่างเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเลย คุณยายอาจารย์ท่านมาเล่าให้ฟังนะ ว่าให้ยกประเทศชาติศาสนา พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายให้สูงขึ้น ให้ประเทศไทยเป็นปิ่นนานาประเทศ ให้แก้ไขโครงการเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ไปดูที่ใครทำให้มันตกอืมนี่ท่านไปโน่นเลยนะ ไปดูที่ต้นเหตุสิก่อนที่จะมาถึงใน มนุษย์เนี่ย เพราะมนุษย์มันเหมือนหุ่น ให้บุญและบาปเขาเชิด ไปดูที่ต้นเหตุมันเป็นยังไงไปแก้ตรงนั้นให้ไปดับที่เหตุ ก็แก้กัน สะบั้นหันแหลกกันไปอย่างเงี้ย แก้ทั้งทุกโศกโรคภัยนะเอาใครเขาปล่อยโรคมาเอาผลิตโรค อืม ที่เขาผลิตเนี่ยเขาผลิตโรคมันไม่ซ้ำเชื้อโรคเลยเนี่ย ไม่ทำโรค แต่ก็แก้ไขไปแล้วมาถึงเมืองมนุษย์มีไม่กี่โรค อืม <laughs> <laughs> ขนาดไม่กี่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเออนี่นะ <laughs> นี่นะ <coughs> มันเป็นอย่างเงี้ย อะไรยายแก้ไงเวลาหลวงปู่ท่านสั่งหลวงปู่ท่านสั่งไง ท่านสั่งลอยๆไงเลย ไม่ใช่ คุณยายท่านจะเรียบๆนะ ท่านก็จะเข้าไปข้างในเลย ไปอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่สั่งอ่ะ คือไปเห็นในเหตุ ที่มันจะเกิดอะไรต่างๆ โอ้ภาระของหลวงปู่นี่ แก้ทั้งผังที่ทำให้มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายไขขึ้นไขลงอายุ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้น แก้หมด ท่านแก้ที่นี่ ดูที่ใครทำ ผู้ท่านคิด ท่านก็ไปอยู่ตรงนั้นเราไปสั่งงานตรงนั้น แล้วแล้วแล้วคุณยายทำไงถาม อยากรู้แล้วนั่นเป็นเป็นนักศึกษาเนี่ย ยายก็ ต้องนิ่งเข้าไปข้างใน ต้องนิ่งเนี่ยซ้อนเข้าไปข้างใน ไปอยู่ณ จุดเดียวที่ท่านสั่งนั่นแหละ นิ่ง แล้วก็ดูตามไป เป็นยังไง แล้วก็ปล่อยเลยไป ไปแก้ไข ตรงนั้น อะไรลักษณะมันเป็นอย่างไรโอ้อยากรู้เนี่ยเออ ไม่บอก
อ้าว
บอกก็รู้สิ
อยาก
แต่ว่าตอนนี้ต้องสวนกระแสก่อนอืม